สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิต Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่20 ตุลาคมนะครับคลิปนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่2ที่ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีมากับมหาเฮงอันดับที่1ก็คือราศีธนูเลยราศีที่ว่าก็คือราศีพิจิกนะครับหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคม ดวงชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันนะครับก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง ID Line 0911451591 สนใจอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับราศีพิจิกอันดับที่2ผมโพสต์ไว้ในหน้าเพจที่บอกว่าตีคู่สูสีมากับราศีธนูเนี่ยเป็นอย่างไรมาว่ากันเรื่องของการงานก่อนคนราศีธนูโดดเด่นมากกับท่านที่อยู่ในกลุ่มงานครูบาอาจารย์ กลุ่มงานของคุณหมอคุณแพทย์พยาบาลนะครับรวมถึงเภสัชกรหรือแม้กระทั่งคนที่รับราชการในทุกกระทรวงทบวงกรมในรอบปากนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นรวมถึงกลุ่มคนที่อยู่ในงานเกสต์เฮาส์รีสอร์ทโรงแรมที่พักหรือท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกินต่างๆในช่วงปักนี้ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีมีโอกาสที่จะมีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆแวะเวียนมาถึงคนราศีพิจิกเองเนี่ยในรอบปักนี้ต้องบอกว่าหากอยากจะผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการโดยการทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินบอกเลยว่าคุณสามารถที่จะทำได้เพียงแต่อาจจะต้องหาทำเลที่มันเหมาะเพื่อที่จะให้ธุรกิจของคุณก้าวไปข้างหน้าได้แต่ว่าด้วยดวงชะตาถือว่าเป็นไปในทางที่ดีพนักงานบริษัทห้างร้านในรอบปักนี้การงานของคุณมั่นคงอยู่ในทิศทางที่ดีแต่ต้องระวังเรื่องของอริศัตรูคู่แข่งในกรณีถ้าสมมุติว่าคุณกำลังต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อริศัตรูจะปรากฏขึ้นเช่นว่าเรากำลังจะเป็นผู้จัดการหรือกำลังจะได้เลื่อนขั้นอยู่ในกลุ่มงานของผู้บริหารจะต้องมีคู่แข่งมาเทียบรัศมีถ้าหากเรามีความพร้อมเกลือรักษาความเค็มได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้เรื่องของการงานได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแม้จะมีคนมาแข่งขันแต่ก็ยังต้องพ่ายแพ้คนราศีพิจิกอยู่ดีนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยในช่วงปักนี้นะครับชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลหรือองค์พระสงฆ์ผู้เป็นพระอริยสงฆ์ที่ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาคนราศีพิจิกถือว่าบุญบารมีเสริมเติมเข้ามาให้ก็คือเรื่องราวของโชคชะตานำพาให้คนราศีพิจิกมีโอกาสดีๆหลายๆอย่างผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือการงานที่ติดขัดก็ค่อยๆราบรื่นขึ้นเวลาที่มีปัญหาหรือกำลังขัดแย้งกับใครก็มักจะได้รับการเจรจาไกล่เกลี่ยไปในทางที่ดี แต่จะให้ผลไม่ค่อยดีนักกับกลุ่มคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเช่นปล่อยเงินกู้หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการปล่อยเงินกู้ต่างๆในรอบปักนี้อาจจะรู้สึกติดขัดหรือลูกค้าน้อยลงหรือบางครั้งกู้เงินไปแล้วก็ดีเลย์ล่าช้าในการชำระจ่ายก็เลยส่งผลทำให้มีปัญหากันอยู่บ้างนะครับโดยรวมแล้วก็ต้องถือว่าถ้าคนราศีพิจิกท่านใดเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มงานที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของนายทุนต่างๆคุณกำลังไปได้สวยยิ่งถ้าเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นหมออันนี้ไปได้ดีเลยนักเรียนนักศึกษาในรอบปักนี้ก็อยู่ในทิศทางที่ดีครับไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจที่เป็นอุปสรรคปัญหาของชาวราศีพิจิกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกับคู่แข่ง หรือว่าคนที่ไม่ค่อยหวังดีกับเรานั่นเองจะมีปัญหาที่น่ากังวลใจก็คือเรื่องของการเงินเพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเก็บทรัพย์ไม่ค่อยจะอยู่มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เสมออีกอย่างหนึ่งนะในรอบปักนี้ยังไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินเพราะว่าการที่คุณให้คนตามมาหยิบยืมเงินคุณเนี่ยมักจะมีอุปสรรคเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องราวการงานชาวราศีพิจิกออกมาในรูปแบบนี้เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคืองานดีไปได้สวยไม่ได้ทั้งเจ้าของกิจการหรือกลุ่มคนที่เป็นลูกจ้างพนักงานต่างๆการเปลี่ยนงานย้ายงานก็ยังไม่ได้ปรากฏแก่เจ้าชะตาแต่ประการใด ส่วนเรื่องราวของความรักคนราศีพิจิกใครที่ยังเป็นโสดอยู่ไม่มีแฟนก็อาจจะต้องรอเป็นโสดต่อไปอีกสักพักหนึ่งแต่ท่านใดที่แต่งงานอยู่กินกันแล้วดวงชะตามาถึงจุดที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ครับในช่วงปักนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์หรือมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปกราบขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลในการแต่งงานของคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับสักครู่เนี่ยผมเรียนไปนิดหนึ่งแล้วว่าการเงินคนราศีพิจิกเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินมีเงินแล้วมักจะเก็บทรัพย์ไม่อยู่ยิ่งถ้าใครที่เป็นคนใจดีชอบให้ผู้อื่นหยิบยืมเงินแนวโน้มที่คุณจะได้คืนมีน้อยมากๆเพราะนั้นแล้วเนี่ยหากเรามีเงินก็ควรจะเก็บไว้กับตัวแล้วก็พยายามที่จะประคับประคองเงินก้อนนั้นเอาไว้ให้ดีเพราะคุณกำลังมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่ในเวลาไม่กี่วันข้างหน้านี้แต่การจ่ายเงินของคุณในครั้งนี้พอจ่ายไปแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นสิ่งของกลับคืนมายกเว้นแต่ว่าคุณให้คนอื่นยืมตังค์คุณอาจจะยังไม่ได้อะไรกลับคืนมาแต่ถ้าคุณจ่ายเป็นสิ่งของซื้อบ้านซื้อรถอันเนี้ยคุณได้หรือว่าแม้กระทั่งคุณจะเอาไปลงทุนทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจเกสต์เฮาส์รีสอร์ทโรงแรมหรือร้านอาหารเหล่านี้ก็จะทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยมีผลกำไรตอบกลับมา แม้จะช้าหน่อยแต่คุณก็ได้เงินจากสิ่งที่คุณลงทุนไปเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าคนราศีพิจิกกำลังอยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์ธนาคารถามว่าทำได้ไหมสำเร็จไหมคนราศีพิจิกมีดวงดีเพราะฉะนั้นเรื่องของการไปทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้มีปัญหาใครอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถหรืออยากจะไปต่อเติมในเรื่องของธุรกิจการงานรวมถึงเอาไปจับจ่ายใช้สอยภายในธุรกิจที่คุณทำหรือในบ้านก็สามารถที่จะกู้ได้ตามที่คุณต้องการ ขณะเดียวกันชาวราศีพิจิกเองยังมีเรื่องของโชคลาภการเงินที่มาแบบไม่คาดฝันในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้บางคนอาจจะเดินเดินอยู่ไปกดเงินหรือว่าไปแบงก์กลับออกมามีคนจับยศลอตเตอรี่ยัดใส่มือให้กลายเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินกู้แบงก์ได้ขณะเดียวกันก็มีเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่จะได้มากได้น้อยอันนี้ก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งแต่ที่แน่ๆคนราศีพิจิกเนี่ยมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่2รางวัลที่3หรือดวงดีมีโชคก็อาจจะเป็นรางวัลที่1ได้ผมนึกบอกว่าตีคู่สูสีกับคนที่เกิดในราศีธนูเลยก็คือคู่แข่งของราศีธนูเลยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าหากแม้นเราเจอลักษณะแบบนี้เวลาเจอคนที่ขายลอตเตอรี่อยู่ๆเขาหยิบจับยื่นให้เราเนี่ยอันนี้รับไว้ได้เลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งในเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะว่าบางคนอาจจะเกิดราศีเดียวกันวันที่เวลาเดียวกันแต่โชคลาภก็ต่างกันด้วยเพราะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาบุญธรรมกำแต่งมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคนราศีธนูท่านใดรู้สึกว่าในช่วงนี้การเงินการงานติดขัดโชคลาภก็ไม่ค่อยดีทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จแล้วอยากจะเสริมบุญเสริมบารมีนิดหนึ่ง ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในรอบปักนี้คนราศีธนูมีบุญกุศลที่ทำแล้วจะส่งผลต่อเจ้าชะตาก็คือการถือศีลบวชนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดหรือว่าบวชเนคขมะนั่นเองนะครับอาจจะใช้เวลาสัก3วัน5วันเป็นอย่างต่ำหรือหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วก็รักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ทั้งที่วัดหรือว่าที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีเวลาที่จะเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดก็สามารถทำบุญสร้างโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลทั่วๆไปหรือเราจะบริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์บริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆก็ได้หรือว่าเราจะบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ให้กับวัดวาอารามต่างๆที่ขาดแคลนได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถทำได้ตามกำลังศรัทธาบุญกุศลเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยหนุนนำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ในเรื่องของโชคลาภทั้งบุญกุศลที่เราทำก็จะนำพาส่งผลให้เราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตทั้งหลายที่เป็นอยู่ชาวราศีพิจิกก็ลองทำดูครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการทำบุญสิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือบุญกุศลแน่นอน 1,000,000% เพราะฉะนั้นขอให้ทำทุกอย่างด้วยศรัทธาและก็ความเชื่อมั่นแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอนครับ เพราะดวงชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นดวงที่จะมีโชคแบบฟลุกๆได้มาแบบไม่คาดฝันนั่นเอง เมื่อชาวราศีพิจิกเนี่ยทำบุญสุนทานแล้วอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบปักนี้ควรเป็นแบบไหนอย่างไรทิศมงคลนำโชคชาวราศีพิจิกวันนี้คือทิศตะวันออกและทิศใต้2ทิศนะครับ ใครที่อยู่ในสองทิศนี้ก็สามารถแวะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำภาคอยู่ประจำทิศของเราได้เลย แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในทิศทั้งสองนี้ชาวราศีพิจิกแนะนำตรงนี้ครับ กราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนีที่วัดป่าภูก้อนจังหวัดอุดรธานีอำเภอนายุงนะครับก็คือพระนอนนั่นเองหรือจะเป็นวัดบางพลีใหญ่กลางก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นองค์พระนอนที่นครปฐมหรือจะเป็นองค์พระนอนที่วัดป่าโมกก็ได้สุดแท้แต่ว่าเราสะดวกตรงไหนอย่างไรหรือจะเป็นที่วัดชัยมงคลก็ได้เช่นเดียวกัน กราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อพระไสยที่หนองคายอันนี้อยู่ที่เดียวก็คือที่หนองคาย องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็องค์พระร่วงโรจนฤทธิ์รวมถึงองค์หลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดบาโยแล้วก็แวะไปสักการะบูชาหลวงพ่ออีที่วัดสัตหีบชลบุรีซึ่งจะเป็นสิ่งมงคลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำพาให้คนราศีพิจิกเนี่ยพบเจอแต่เรื่องดีๆก่อนจะถึงวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับ เมื่อชาวราศีพิจิกเนี่ยทำบุญแล้วกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาถึงเรื่องราวของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่สักครู่เนี่ยผมเรียนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของทิศมงคลนำโชคก็คือทิศตะวันออกกับทิศใต้สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวขาวท้วมอายุ50ปีขึ้นนะครับ มาจากทางทิศตะวันตกแยกให้ออกนะครับทิศมงคลคือทิศตะวันออกและทิศใต้แต่คนที่จะนำโชคลาภมาให้คนราศีพิจิกจะมาจากทางทิศตะวันตกเป็นผู้ชายผิวขาวท้วมอายุ50ปีขึ้น ในกรณีถ้าเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำคนราศีพิจิกก็เสี่ยงได้ในทิศทั้งสองนี้แต่ก็ควรจะเน้นคนขายเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันแล้วก็วันที่เวลาสถานที่ด้วยให้มันแมทกันนะครับมันจะบริบูรณ์สมบูรณ์ในการเสี่ยงโชค เลขมงคลนำโชคคนราศีพิจิกมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวก็คือเลข1เลข5เลข6แล้วก็เลข9ครับ วันที่25 26 29 31และวันที่1เวลา 11:16 น. 14:16 น. 17:09 น.และเวลา 18:09 น.ส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์เวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีพิจิกก็คือในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญรวมถึงปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถต่างๆนะครับเวลาที่เราเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญเจริญสมาธิตรงไหนก็ตาม หรือจะเป็นร้านอาหารริมทางที่เรานั่งแวะพักทานข้าวทานอาหารนั่นเองแล้วถ้ากรณีเราไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ได้พักในวัดแต่เราไปพักในรีสอร์ทโรงแรมเราสามารถเสี่ยงโชคตรงนั้นได้เช่นเดียวกัน รวมถึงหน้าโรงพักทุกๆที่ที่เราผ่านไปแล้วเวลาเราอาจจะมีปัญหาอุบัติเหตุอะไรบางอย่างก็จะไปหาตำรวจก็เสี่ยงโชคได้และก็ที่สุดท้ายคือหน้าตู้กดเงินสดคนราศีพิจิกสามารถที่จะเสี่ยงโชคตามบริเวณสถานที่เหล่านี้ที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะทำให้การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้เป็นไปในทางที่ดีใครที่เกิดราศีพิจิกแล้วเนี่ยหากแม้นทำอย่างที่ผมแนะนำมาหรือลองทำดูอาจจะมีเรื่องราวความมหัศจรรย์ปรากฏเข้ามาให้เห็นได้เป็นประมาณนี้นะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับคนที่เกิดในราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่2ประจำวันที่1พฤศจิกายนกับผมหมอกฤษณ์นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราคนเดียวก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ